สิบ เมนูอาหารและเครื่องดื่มขายดีในแอป foodpanda มีเมนูอะไรบ้าง ห้ามพลาดเลย ข้อมูลดีๆ สามารถนำไปต่อยอดร้านอาหาร เพิ่มยอดขายให้กับร้านอาหารของเราได้นะครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับที่สุดของปี หกห้า นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลเป็น Data นะครับของทางแอป foodpanda นะครับว่ามีเมนูอะไรที่ขายดีหมวดไหนบ้างนะครับ แล้วก็เป็นอาหารประเภทไหนบ้างนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับ แล้วก็จำเป็นเผื่อบางทีเราได้รับรู้ข้อมูลเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็นำมาปรับพัฒนากับเมนูของร้าน Delivery ของเราร้านอาหารของเราได้ หรือว่าเราทำพวกเอ่อ Delivery อยู่แล้วเราก็เลือกบางเมนูของในที่เขาเป็น top สิบ อย่างเงี้ยสิบเมนูขายดีเนี่ยเออร้านเราทำอันไหนได้บ้างนะครับ เราอาจจะได้ไปมีโอกาสไปทำเอ่อ market share หรือแบ่งส่วนรายได้จากคนที่ชอบสั่งเมนูนี้เข้ามาร่วมกับร้านเราให้ร้านเรามีรายได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ ก็มาเริ่มดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง คนสั่งอะไรเยอะที่สุดนะครับ อันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นหมวดใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะเป็นอาหารไทยนะครับ อาหารไทยเนี่ยก็เป็นตัวตึงความอร่อยเลยนะครับ อาหารไทย อาหารไทยเนี่ยรวมหมายถึงว่าพวกอาหารอีสานนะครับ อาหารภาคใต้ อาหารภาคเหนือด้วยนะครับ รวมหมดทุกภาคเลยนะครับ เราก็ระบุว่าเป็นอาหารไทย เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลงรายละเอียดของแต่ละเมนูแต่ละเมนูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมนูครองใจลูกค้านะครับ ข้าวผัดกะเพรานะครับ ก็คือเป็นเมนูพื้นฐานนะครับ แต่ก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ เราเวลาสั่งอาหารตามสั่งหรืออาหารตาม food court หรือว่าข้างทางทั่วไป street food เดี๋ยวบางทีนึกอะไรไม่ออกจริงๆทำงานมาช่วงกลางวันก็กะเพราหมูกรอบไข่ดาวกะเพราไก่ไข่ดาวเป็นต้นนะครับ คือมันง่ายแล้วมันก็รสชาติถูกปากนะครับคนไทยแล้วก็เร็วด้วย แล้วก็มีทั้งความเผ็ดจากพริกความหอมจากใบกะเพรา มีไข่ดาวเป็นเครื่องเคียงด้วย มันก็เลยทำให้เป็นเมนูครองใจของลูกค้ามากที่สุดนะครับ ก็ที่สุดของของกินของใช้นะครับ ก็จะเป็นพวกน้ำดื่มนะครับ น้ำอัดลมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกเขาเรียกเหมือนเป็นมาร์ทนะครับ เป็น Delivery พวกของใช้ของกินต่างๆ ที่สั่งซื้อได้ผ่านทางแอป foodpanda นะครับ ต่อมานะครับ สิบ อันดับนะครับ ประเภทอาหาร Delivery ที่ขายดีนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีประเภทอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับก็แน่นอนอาหารไทยนะครับซึ่งมันถูกปากแล้วก็อร่อยนะครับ คนไทยทั่วไปชอบกิน ไม่เว้นแม้แต่ชาวต่างชาตินะครับ ความป๊อปของอาหารไทยเนี่ยมีมากมาย เมนูก็ดังๆเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำเป็นผัดไทย เป็นต้มยำ เป็นผัดกะเพรานะครับ ที่ว่าดังระดับโลกไปที่ไหนก็มีขายกันแทบทุกที่นะครับ อันดับหนึ่งจะเป็นอาหารไทยนะครับ อันดับสองต่อมาจะเป็นพวกอาหารประเภทอาหารอเมริกันนะครับ อาหารอเมริกันเนี่ยบางทีเหมารวมหลายแบรนด์นะครับ ผมยกตัวอย่างให้ง่ายๆเนาะ เช่นพวกสเต็กต่างๆนะครับ พวกเบอร์เกอร์นะครับ พวกไก่ทอดต่างๆ เช่น แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี หรือว่าสเต็กต่างๆนะครับที่มีเข้ามาขายเนี่ยมันก็นับเป็นหมวดอาหารอเมริกันได้ทั้งหมดนะครับรูปแบบก็คือทานง่ายนะครับแล้วก็ถูกปากรวดเร็วแล้วก็ราคาไม่สูงมากในบางตัวนะครับให้ความสะดวกสบายแล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่นะครับคือมันง่ายๆสั่งเบอร์เกอร์มาทานในถุงได้เลยมีน้ำสักแก้วมันก็จบได้ไปมื้อหนึ่งแล้วนะครับคนก็เลยชอบสั่งแนวลักษณะอาหารอเมริกันสไตล์ฟาสต์ฟู้ดแบบนี้นะครับสามนะครับต่อมาก็จะเป็นแนวอาหารนานาชาตินะครับเหมารวมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารของทั้งชาตินู้นทั้งชาตินี้คือรวมๆกันหลายๆอย่างอันดับสี่นะครับก็จะเป็นตัวอาหารญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็ popular มากครับอาหารญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นพวกซูชิเป็นพวกซาชิมิเป็นพวกชาบูต่างๆนะครับก็สามารถรวมกันไปได้หมดเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งก็คือมีชื่อในเรื่องอาหารที่เป็นดีต่อสุขภาพนะครับมีประโยชน์ทานง่ายนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะครับอันดับห้านะครับก็จะเป็นพวกอาหารอิตาเลียนต่างๆนะครับคนไทยก็ชอบทานนะครับพวกพิซซ่าต่างๆแล้วก็พวกพาสต้าสปาเกตตี้ต่างๆนะครับแล้วก็อาหารอิตาเลียนก็ยังมีอีกหลายเมนูนะครับที่อร่อยก็เข้ามาเป็นอันดับที่ห้านะครับอาหารที่หกก็มาแรงนะครับเป็นอาหารเกาหลีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหม้อไฟต่างๆนะครับพวกดองซีอิ๊วต่างๆพวกในรูปภาพก็จะเป็นพวกต็อกโบกิต่างๆนะครับก็อร่อยนะครับแล้วก็พวกหมูย่างต่างๆก็อร่อยมากหมูสามชั้นย่างของเกาหลีนะครับอันดับเจ็ดก็จะเป็นตัวอาหารจีนนะครับอาหารจีนนี่ก็เหมารวมหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกติ่มซำพวกหมูแดงพวกบะหมี่พวกโต๊ะจีนต่างๆก็เหมารวมได้หมดนะครับเป็นอาหารจีนก็เป็นอาหารที่คลาสสิกแล้วก็ครองใจคนมาทุกยุคทุกสมัยนะครับอันดับแปดก็จะเป็นอาหารอินเดียนะครับคนอินเดียเยอะนะครับประชากรโลกเยอะแล้วก็รสชาติอาหารอินเดียก็ค่อนข้างดีกับสุขภาพนะครับมีเครื่องเทศมีอาหารตัวชูโรงหลายรูปแบบมากมายนะวะนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งแป้งนานทั้งพวกมาซาล่าต่างๆเนี่ยก็อร่อยมากนะครับแล้วก็รสชาติเข้มข้นด้วยก็ทำให้ประเภทอาหารเนี่ยเข้ามาอยู่ที่อันดับแปดนะครับอันดับเก้านะครับก็จะเป็นพวกอาหารเม็กซิกันนะครับก็จะเป็นพวกพวกทาโก้พวกแผ่นแป้งพวก wrap ต่างๆพวก roll ต่างๆนะครับก็คือมีอาหารรสชาติที่เผ็ดร้อนนะครับแล้วก็อาจจะถูกปากคนไทยด้วยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับมีหลายๆอย่างที่เป็นเมนูอร่อยนะครับก็เข้ามาเป็นอันดับเก้านะครับอันดับสิบนะครับก็จะเป็นตัวอาหารเวียดนามนะครับตัวอาหารเวียดนามเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่ามีผักเยอะไม่ว่าจะเป็นพวกแหนมเนืองพวกข้าวเกรียบต่างๆนะครับพวกหมี่ต่างๆนะครับแล้วก็พวกเฝอนะครับก็อร่อยมากนะครับสำหรับอาหารเวียดนามก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสิบประเภทอาหาร Delivery นะครับของทาง Food Panda นะครับที่จัดอันดับว่าคนนิยมมากที่สุดต่อมานะครับก็มาลงรายละเอียดกันนะครับก็จะเป็นตัวสิบอันดับเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม Delivery นะครับที่คนนิยมสั่งผ่านแอป foodpanda มากที่สุดนะครับก็อันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นข้าวกะเพรานะครับอันนี้ก็แน่นอนเลยนะครับ popular ของคนไทยเลยนะครับพวกกะเพราไก่กะเพราหมูกรอบต่างๆนะครับอันดับสองจะเป็นพวกกาแฟ นะครับกาแฟก็เหมารวมทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นเอสเปรสโซ่เย็นอเมริกาโน่เย็นต่างๆนะครับพวกคาปูชิโน่ต่างๆก็ได้นะครับนับอยู่ในหมวดกาแฟนะครับก็นิยมเป็นอันดับสองนะครับอันดับสามก็จะเป็นพวกข้าวผัดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดทะเลข้าวผัดกุ้งข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ก็นับรวมกันหมดเป็นเมนูข้าวผัดนะครับอันดับสี่จะเป็นข้าวมันไก่นะครับตัวข้าวมันไก่เนี่ยค่อนข้างจะพิเศษเลยเพราะว่าทานได้ตั้งแต่เช้าจนถึงทั้งวันเลยนะครับจนยันเย็นเลยคนค่อนข้างชอบมากนะครับแล้วก็เป็นอาหารเช้าที่คนนิยมด้วยนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่อาจจะนึกไม่ถึงแต่จริงๆแล้วเนี่ยข้าวมันไก่เนี่ยคนสั่งทานตอนเช้าเยอะมากก็สามารถนำไปปรับใช้กับทางร้านได้นะครับอันดับห้าจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวนะครับเตี๋ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวต้มยำต่างๆนะครับแล้วก็เหมารวมไปหมดเลยพวกตัวก๋วยเตี๋ยวต่างๆเนี่ยนะครับอันดับหกนะครับก็จะเป็นเมนูชาเขียวนะครับชาเขียวก็ยอดนิยมครับคนชอบสั่งทานตัวผมก็ค่อนข้างชอบเหมือนกันครับเพราะว่าทานง่ายแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับใส่วิปปิ้งครีมไปหน่อยนี่โอ้โหรสชาติอร่อยมากเลยนะครับสำหรับเมนูชาเขียวอันดับเจ็ดก็จะเป็นเมนูชานมไข่มุกนะครับก็ ยอดฮิตนะครับไม่ใช่ว่าติดอันดับแต่ที่ไทยน่าจะติดอันดับต้นๆของโลกเลยที่คนชอบทานกันนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับก็มีหลากหลายแบรนด์มากนะครับแล้วก็แข่งขันกันสูงเหมือนกันชานมไข่มุกนะครับใครชอบทานเมนูนี้ก็สามารถ กดสั่งได้ผ่าน foodpanda นะครับอันดับแปดก็จะเป็นส้มตำปูนะครับอันนี้เขาวิเคราะห์มาแล้วนะครับดูจากสถิติหลังบ้านของทางแอป foodpanda นะครับว่าเป็นส้มตำปูนะครับอันดับเก้านะครับก็จะเป็นเมนูไก่ย่างนะครับซึ่งมาคู่กับส้มตำเลยก็คือเวลาสั่งส้มตำก็อยากจะสั่งไก่ย่างมาทานคู่กันด้วยนะครับอันดับสิบเป็นเมนูผัดไทยนะครับจากที่เขาวิเคราะห์มานะครับก็มีรายละเอียดปลีกย่อยเกร็ดเล็กนิดหนึ่งนะครับก็คือสำหรับเมนูข้าวมันไก่เนี่ยมักถูกสั่งในช่วงเช้านะครับตั้งแต่หกโมงถึงเก้าโมงเช้านะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ขณะที่วันที่ลูกค้าสั่งอาหารมากที่สุดเนี่ยคือวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับและวันอังคารวัน ฟู้ดแพนด้านะครับวันนี้ก็จะมีพวกแคมเปญต่างๆออกมามากมายจากทาง foodpanda นะครับทำให้ตัวแอปเนี่ยมีคนใช้บริการเยอะแล้วก็คนสั่งอาหารเยอะนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวห้าอันดับสินค้าของกินของใช้ Delivery นะครับที่คนนิยมสั่งมากที่สุดในแอป foodpanda นะครับอันดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวน้ำดื่มนะครับแล้วก็น้ำอัดลมก็มีหลากหลายยี่ห้อนะครับคนชอบใช้บริการอันดับสองก็จะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆนะครับอันดับสามก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์จากนมนะครับอันดับสี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงทำอาหารต่างๆนะครับอันนี้ก็ทางคุณแม่บ้านทางผู้ที่ ดูแลด้านอาหารก็สั่งกันเยอะนะครับอันดับห้าก็จะเป็นพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็พวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับก็เหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับให้เราไปปรับใช้กับทางร้านแอป Delivery ของเราหรือว่าบางที่เนี่ยทำร้านขายของชำเนี่ยแล้วก็เข้าร่วมกับแอป Delivery ต่างๆเนี่ยก็ลองปรับดูหมวดของใช้ให้มันเหมาะสมของกินที่ว่าจะทำให้ลูกค้ามีโอกาสสั่งร้านเราเยอะขึ้นได้นะครับวันที่ลูกค้าสั่งอาหารมากที่สุดคือวันหยุดสัปสัปดาห์และวันอังคารนะครับของ foodpanda นะครับแล้วก็บริการรับเองที่ร้านหรือ Pick Up ของ foodpanda เนี่ยถูกใช้ในเมนูเครื่องดื่มมากที่สุดนะครับหมายความว่าเวลาเรากดแอปแล้วเนี่ยแล้วก็แวะไปรับของที่ร้านเนี่ยส่วนใหญ่ที่คนใช้ที่สุดของ foodpanda เนี่ยจะเป็นตัวเมนูเครื่องดื่มนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดน TikTok เชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ